สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคย แอฟทักษอรและครอบครัวทำพิธีลอยอังคารอัฐิคุณพ่อ บอกลาคุณพ่อตลอดกาล หลังจากเมื่อวันเสาร์ที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา เป็นวันฌาปนกิจคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ คุณพ่อของนางเอกสาว แอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ มีบุคคลจากหลากหลายวงการ เดินทางมาร่วมไว้อาลัย และให้กำลังใจครอบครัวภักดิ์สุขเจริญ กันอย่างเนืองแน่น และวันที่ 8 ตุลาคม แอฟและน้องปีใหม่ สวมชุดขาวพร้อมด้วยครอบครัวภักดิ์สุขเจริญ ได้เดินทางไปยังฐานทัพเรือสัตหีบ เพื่อประกอบพิธีลอยอังคารและอัฐิของคุณพ่ออนุสรณ์ส่งคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้าย จากภาพจะเห็นคุณยายหมี และหลานสาวทั้ง3คน ยืนมองท้องทะเล โบกมือเป็นการอำลาคุณตาสุดที่รักตลอดกาล